คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรร้อยบนนะครับ โดยที่หน้าปกของมันนะครับ แต่ละสูตรหน้าปกแตกต่างกันออกไป โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 สถิติเข้าต่อเนื่องครับ จาก 22 เป็น 23 งวดครับ ขออนุญาตเป็นตัวเลขครับ 23 งวดติดนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากกดติดตามเสร็จแล้วเราก็มาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันต่อนะครับ 16 ธันวาคมครับ ที่ออก 201303 2 ตัวล่างออก 70 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักพันรางวัลที่ 1 ครับ บวกด้วยหลัก 10 ล่าง บวกด้วยหลัก 10 หลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วยหลัก 10 หลักหน่วยของ 3 ตัวหลังครั้งที่ 1 นะครับ บวกด้วยหลัก 10 หลักร้อย หลัก 10 ของหลักร้อยหลัก 10 ของ 3 ตัวหลังครั้งที่ 2 นะครับ บวกรวมกันนะครับ 1 บวก 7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  บวก 2 บวก 5 บวก 1 เท่ากับ 41 41 บวก 3 เป็น 47 ใส่ 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 4 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 4 คงที่เป็น 6 6 บวก 8 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 ได้หลักร้อยบนครับ 782 645 782 645 ครับ ลองมาดูนะ 782 782 7826 782645 นะครับ เลข6 782645 เลข 6 เข้ามาในหลักร้อยครับ ต่อมาครับ30ธันวาคม 63 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 893756 893756 ครับลองดู 893756 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยครับ จริงๆ แถมมาครบเลยนะครับ 953 395 17 มกราคม 63 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 893756 893756 ครับ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ ต่อมาครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 126089 126089 ครับ เรามาดูนะ 1260 126089 ครับ เลข 6 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลข 0 เลข 3 เข้ามาครบเป็นนั่นจริงๆเนี่ย 603 นะครับ ต่อมาครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 560423 560423 ครับ เรามาดู 560423 ครับ เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 0 แถมมาในหลัก 10 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 459312 459312 ครับ เรามาดู 4593 459312 ครับ เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 120 126089 126089 ครับ เรามาดู 126089 126089 นะครับ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลข 0 แถมเข้ามาครับ 1 เมษายน 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 671534 671534 นะครับ 671534 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลข 7 แถมเข้ามานะครับ ในหลักสิบหลักหน่วยด้วยนะครับ 16 เมษายน 64 16 เมษายน 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 237190 237190 ครับลองดู 237190 นะครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 7 เข้ามาใน จริงๆ เข้ามาครบนี้ครับ 272 ครับ แต่โฟกัสที่หลักร้อยคือเลข 2 2 พฤษภาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 015 015978 015978 ครับ 015978 นะครับ เรามาดู 015 015978 ครับ เลข 5 เข้ามาในหลักร้อยครับ เลข 7 แถมมาในหลัก 10 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณส่วนของหลักร้อยบนได้ 459312 459312 ครับ 459312 นะครับ เลข 9 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 893756 893756 ครับ เรามาดู 893756 นะครับ เลข 8 เข้าเป็นตำแหน่งของหลักร้อยครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 560423 560423 ครับ เรามาดู 560423 ครับ เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 237190 237190 ครับ เรามาดู 237190 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลข 2 แถมมาในหลัก 10 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 126089 126089 126089 ครับ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลข 2 เลขเข้ามาครบเลยนะ 261 เนี่ย แต่ว่าโฟกัสที่หลักร้อยคือเลข 2 นะครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 671534 671534 ครับ เรามาดู 671534 นะ เรามาดูนะครับ 671534 ครับ เลข 7 เขาเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลข 5 แถมมาในหลัก 10 ครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 348201 348201 นะครับ เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลข 5 แถมมาในเลข 4 มาในตำแหน่งของหลักร้อยครับ 1 กันยายน 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 893756 893756 ครับ เลข 9 ครับ เข้าตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลข 3 เลข 5 เข้ามาครบเลยครับ 935 35 เข้าแถมเข้ามานะครับ การมาครบครับ 935 16 กันยายน 64 นะครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 459312 459312 ครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 แถมมาในหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 ตุลาคมครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 56043423 560423 560423 ครับ เรามาดูนะ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 แถมมาในหลักหน่วยครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 237190 237190 ครับ เรามาดู เลข 0 แถมมาในหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 3เลข 0 เข้ามาหลักร้อย เลข 3 กับเลข 7 แถมเข้ามาครับ 037 ในรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ 5 บวก 9 บวก 5 บวก 8 บวก 5 บวก 5 บวก 3 บวก 3 บวก 1 บวกรวมกันเท่าไหร่ครับ ได้ ช่วยผมคิดด้วยนะครับ ได้ 44 ไหม 44 บวก 3 คงที่เป็น 47 ใส่ 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 4 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 4 คงที่เป็น 6 6 บวก 8 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 ได้ 782 645 782 645 นะ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 6 แถมมาในหลัก 10 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 ละเรามาดูกันนะครับ สักครู่ครับ 2 บวก 5 บวก 4 บวก 8 บวก 4 บวก 4 บวก 2 บวก 4 บวก 5 บวกรวมกันได้เท่ากับ 38 38 บวก 38 บวก 3 38 39 40 41 41 ใส่ 1 สักครู่นะ ใส่ 1 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 2 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 4 เป็น 10 ใส่ 0 0 0 บวก 8 ได้ 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 ได้ 126089 126089 นะครับ 126089 capture เลยครับ 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ เราคำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 1 2 1 2 6 0 8 9 1 2 6 0 8 9 นะครับ กลุ่มตัวเลขนี้ตัวเลขใดจะมาในหลักร้อย 1 ธันวาคมครับ เรามาดู 1 ธันวาคม 64 นะครับ ออก 0 7 7 2 5 8 2 9 8 2 นะครับ เลข 2 มาในหลักร้อย แถมมาในหลักหน่วยด้วยนะครับ 2 ตำแหน่งเลย 1 ธันวาคม 64 เรามาดู 0 7 7 2 5 8 2 9 8 2 นะครับ 7 บวกด้วย 8 บวกด้วย 4 บวกด้วย 0 บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 บวกด้วย 4 บวกด้วย 0 บวกด้วย 1 บวกลบกันได้เท่าไหร่ครับ ช่วยผมคิดคำนวณหน่อยครับ ได้อะไร ได้ 37เท่ากันไหม ได้เท่ากันไหมครับได้37บวก3คงที่ครับ37 38 39 40 40ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก4คงที่เป็น9 9บวก8เป็น17 7บวก1คงที่เป็น8ได้0 1 5 9 7 8กี่ตัวเอ่ย โอเค นะครับ capture ครับ อันนี้เป็นสูตรร้อยบนนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขก็จะเห็นถึงความเหมือนความแตกต่างมันนะ กดติด สูตรเข้าตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 สถิติ 23 งวดติดครับ กลุ่มตัวเลขนี้จะมาในหลักร้อยครับ รู้ก่อนโดยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ท่าน lucky number ครับ